สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างสบายดีนะฮะ
ครับสบายดีครับก็ ตื่นแต่เช้าครับวันนี้
ก็เห็นว่าตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้วเป็นนักแสดงที่งานแน่น
ใช่ครับตื่นเช้าแทบทุกวัน โอ้ครับ
แน่นสวนกระแสจริงๆ คนอื่นเขาไม่มีงานกันนะทำไมตัวเองมีงานอยู่คนเดียวทุกวัน
แน่น จะเป็นความโชคดีของผมนะครับ
จริงๆ เป็นนักแสดงที่งานแน่นจริงๆคุณผู้ชม ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ร้องเพลงจบไปแล้ว
<laughs> ครับ
2เพลง โอ้โหร้องเพราะมาก
โอ้ขอบคุณครับ
ทำไมเลือก2เพลงนี้มาร้องในงาน
จริงๆอย่างเพลงแรกก็เป็นเพลงที่ผมชอบร้องในคาราโอเกะอยู่แล้ว <laughs> ผมชอบเพลงพี่เป๊กอยู่แล้วครับไม่มีใครรู้ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้หยิบมาร้องเท่าไหร่วันนี้ก็เลยอยากจะร้องให้ฟังกันครับ
ไม่มีใครรู้ คือไม่มีใครรู้ว่าเราร้องเพลงนี้ในคาราโอเกะ
ครับ
<laughs> อ๋อชื่อเพลงนะ
<laughs> ชื่อเพลงครับพี่
อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงของเราเอง
ใช่ครับ
นะฮะ ก็มีความหมายอะไรเปล่าถึงเอามาร้องในวันนี้
จริงๆ คิดรู้สึกว่าไม่ได้ร้องนานมากๆ <laughs> คือร้อง มีเพลงอยู่ สามเพลงครับสองเพลงที่สองเพลงอื่นร้องบ่อยแล้ว
ครับ
<laughs> วันนี้อยากเอาเพลงใหม่ๆมาร้องให้ฟังบ้าง
เลยเอาเพลงนี้มาร้องนั่นเองนะฮะ
<laughs> ครับ
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนเจอหน้าไบรท์แบบตามสื่อต่างๆเต็มไปหมดเลย
โอ้โห ครับ
พี่เนี่ยเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเข้า Facebook อ่ะไบรท์มาอีกแล้วไบรท์มาอีกแล้ว
Lazada 33ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง คือแบบเจอแบบกระหน่ำมากจริงๆ โอ้โห แล้วก็วันนี้ได้มาเจอตัวจริงกันแล้ว
<laughs> ครับ
นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาร่วมพูดคุยกันนั่นเองนะครับ
ครับ
อ่ะ วันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของเมกะแคมเปญ
ครับ
ของ Lazada แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้จริงๆดีใจมากๆครับที่ Lazada แบบให้โอกาสผมมาร่วมแคมเปญนี้ครับเพราะว่าจริงๆผมก็ร่วมแคมเปญกับ
ครับ
Lazada หลายแคมเปญแล้วครับซึ่งแคมเปญนี้ก็สนุกดีครับเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อวันนั้นถ่าย TVC ไปก็ได้ลองทำอะไร ที่ไม่คิดว่าจะได้ทำเช่นเต้นออกโฆษณาอะไรอย่างงี้ครับ <laughs> ก็สนุกดีครับสนุกดีครับ สนุกดีครับ
อันนี้ความคิดคุณธาราดีหรือเปล่าฮะที่มาเต้นอย่างเงี้ยนะ
แน่นอนครับผม <laughs>
น่ารักดี น่ารักดี แฟนผมยังเต้นตามเลยอ่ะ <laughs> ทีนี้ น้องไบรท์งานเยอะจริงๆ
ครับ
เห็นทีมงานบอกว่าทำงานทุกวัน เดี๋ยวเสร็จก็ต้องไปต่อที่อื่นอีก
ใช่
แล้วแบบนี้เวลาอยากได้ของอะไร
โอ้โห
เอาเวลาที่ไหนช็อป
ไม่ยากเลยครับคือถึงเราจะไม่มีเวลาไปเดินช้อปปิ้งไปเดินซื้อของใช่ไหมครับแต่ว่าเรามีตัวช่วยครับก็คือแอป
ครับ
Lazada นี่แหละครับเพราะว่าเราสามารถจะช็อปจากที่ไหนตรงไหนก็ได้ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันคุ้มกว่าเราไปเดินซื้อของเองด้วยซ้ำเพราะ
ครับ
Lazada นี่เขามีโปร โอ้โห เยอะ <laughs> เยอะมากจริงๆครับ
มีโปรเยอะ
อย่างเช่นนี่ครั้งนี้เมกะแคมเปญที่เป็น Lazada Big Bonus Brand Sale นี่ก็โอ้โหลดเยอะ
ครับ
มากๆเหมือนกันครับ
เมื่อคืนแสดงว่าช็อปมาแล้ว
ครับ โอ้โห
จัดหนักมาแล้ว
จัดมาแล้วครับจริงๆเมื่อช่วงเที่ยงคืนเนี่ยผมก็แอบเข้าไปซื้อของแล้วเหมือนกันครับเพราะมี Crazy Brand Mega Offer ครับซึ่งจะอยู่ในช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองครับแต่ว่าใครที่พลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับจริงๆวันนี้เรามีความพิเศษอีกมากมายเลยครับอย่างจริงๆวันนี้เรามีลดจุกๆ6ต่อนะครับที่มันรวมถึง
ครับ ครับ
Lazada Bonus ด้วยนะครับคือเอาไป on top กับคูปองส่วนลดอื่นๆได้ครับคือลดเยอะมากๆครับแล้วก็ยังมี cashback นะครับ 10%เมื่อซื้อสินค้าใน LazMall นะครับแล้วก็ยังมีคูปองส่งฟรีทั่วไทยอีกซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ใน
ครับ โอ้โห
Lazada 33 อันนี้เลยครับ
6 ต่อขนาดนี้เรียกได้ว่าลดจนราคาสินค้าไม่รู้เหลือเท่าไหร่
ใช่ครับ
ลดไปเยอะมาก บอกหน่อยได้ไหมเมื่อคืนได้อะไรมา
โอ้โห จริงๆ เมื่อคืนผมแอบซื้อหม้อทอดและน้ำมันไปครับ
จริงเหรอ
แต่ถ้าอยากรู้ว่าแบรนด์ไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ผมได้กระทะไฟฟ้าไป แสดงว่าเราสายพ่อบ้านเหมือนกัน
ครับเราต้องทำอาหารครับผม
โอ้โหเนี่ยเรียกได้ว่าลดจุกๆจริงๆนะครับต้องบอกว่า
ลดเยอะจริงๆครับ
6 ต่อเนี่ยใช้ด้วยกันได้ด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ส่วนลดจาก Lazada นะครับนั่นคือต่อแรก ส่วนลดจากร้านค้าหรือว่าแบรนด์ต่างๆนะครับ ส่วนลดจากบัตรเครดิต แล้วก็คูปองส่งฟรีนะครับ รวมไปถึง cashback 10% เมื่อซื้อสินค้าจาก Lazada Mall นะครับ รวมไปถึงน้องใหม่เลยก็คือ Lazada Bonus นะครับ ซึ่งสามารถมาลด Top Up ได้ด้วย แล้ววันนี้เรามีส่วนลดให้มากถึง 100 ล้านบาทด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วันเดียวเท่านั้นก็อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนั่นเองนะครับ ทีนี้อยากรู้นิดหนึ่งเทคนิคในการช็อปจากน้องไบรท์
อ่า
เวลาจะช็อปสินค้าช็อปยังไงให้ทัน
ครับ
เพราะว่าร้านค้าบางร้านค้าของมีจำกัด
จริง จริงๆไม่ยากเลยครับคืออย่างถ้าเรารู้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวเที่ยงคืนเนี่ยมันจะเริ่มลดมีโปรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เออ
เราไปกดใส่ Add to cart ไปก่อนเลยเรา Add to cart ไปก่อนเลยว่าเราจะซื้ออะไรบ้างเราก็เก็บคูปองให้เรียบร้อยเก็บ Lazada โบนัสใดๆคือจริงๆมันเก็บง่ายมากครับแล้วพอถึงเวลาที่มันลดปุ๊บเราก็จะได้สินค้าในราคาที่แบบคุ้มค่าที่สุด
อ๋อคือเอาสินค้าใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ใช่ๆคือเราเตรียมไว้ก่อนเลยพอถึงเวลาเราแค่กด จ่ายเงินอย่างเดียวเลยครับ
ผมไปอยู่ไหนมาเนี่ย ผมรอเที่ยงคืนครับ
<laughs>
แล้วผมค่อยซื้อหยิบใส่ตะกร้าแล้วผมก็กดจ่าย
เลือกก่อนได้ครับเลือกก่อนได้ครับ
ของหมดแล้วฮะ ไม่ทัน
<laughs> แต่เขาลดเยอะจริงๆเอาคนเขาแย่งกันซื้อมันก็หมดเร็วครับผม
นะฮะ โอ้โห นะฮะ เรียกได้ว่าสินค้าดีราคาสุดพิเศษแบบนี้ วันนี้วันเดียวเท่านั้นถึงเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมรีบไปช็อปกันด้วย แล้วก็ยังไงฝากแฮชแท็กไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เลยช็อป
อ๋อ
Lazada 33 กับไบรท์นั่นเอง
ครับ
นะฮะ ยังไงก็ฝากดันแฮชแท็กกันเยอะๆ
ฝากด้วยครับ
นะครับผม ได้ข่าวว่าเย็นนี้เดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งงานสุดพิเศษจาก Lazada เล่าให้ฟังได้ไหม
ครับ ครับ ครับเย็นนี้ก็เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวเราจะมีไป ไลฟ์นะครับแล้วก็วันนี้พิเศษมากๆเพราะผมจะได้ร้องเพลงใหม่ของผมครับเพลง
ครับ
Sad Movie ซึ่งจะได้ร้องกับพี่ก๊อฟสดๆครั้งแรก
อ๋อ
เย็นนี้เลยครับ
พี่ก๊อฟไหน
ก๊อฟ Fucking Hero ครับ
อ๋อนึกว่าเบญจพล พี่ก๊อฟ Fucking Hero โอ้เดี๋ยวรอฟังเลยร้องเป็นครั้งแรกด้วย
ครับพี่ก๊อฟครับ ครับ ครั้งแรกครับครั้งแรกเลยครับจริงๆผมยังไม่เคยแบบร้องกับพี่ก๊อฟแบบว่า
แบบนี้ไม่เคย
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซ้อมด้วยกันเลยแต่วันนี้ก็เดี๋ยวเต็มที่แน่นอนครับ
อ๋อ โอ้วันนี้เป็นครั้งแรกที่จะมาร้องด้วยกันด้วยแล้วเป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้ฟังด้วยแสดงว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยปล่อยเลย
ครับ ใช่ครับ สดๆครับผม ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลยครับมีแค่เป็นเวอร์ชันในที่ปล่อยใน
เฮ้ย
YouTube แค่นั้นครับ
เอาเดี๋ยวรอฟังแน่นอนกี่โมงกี่โมง
ครับวันนี้
ประมาณเย็นๆใช่ไหมช่วงเย็นๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดเข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชันของ
เย็นๆครับไม่แน่ใจว่าขึ้นช่วงไหนครับผม
Lazada นั่นเองนะครับ 6 โมงเย็นนั่นเองนะฮะและที่สำคัญมีดีลสุดพิเศษมาฝากในไลฟ์ด้วย
ครับ ใช่ครับวันนี้นะครับ Lazada มีคูปองส่วนลดมาแจกมูลค่า33,333
รู้ป่ะ
บาทด้วยในไลฟ์นะครับ333 ครับผม 33333
33,333บาทโอ้โห น่าจะ3อีกตัวนึงนะเป็น 300,000เลยอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ได้ฟังเพลงใหม่ของน้องไบรท์ร่วมกับพี่กอล์ฟ Fucking Hero ด้วยนะครับ
ครับ
รวมไปถึงดีลสุดพิเศษ 33,333 บาท ที่จะมอบให้คนที่มาดูในไลฟ์
ครับผม
ใครอยากได้ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับเอาสุดท้ายแล้วน้องไบรท์ครับ
ครับ
ฝากผลงานส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็เชิญชวนทุกคนมาช็อป Lazada กันหน่อย
ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับคุณคิงวันนี้โอ้ไอวันนี้เราลดเยอะมากๆอย่างที่บอกมี Lazada Bonus ด้วยที่เป็นอันใหม่เข้ามาก็คือน่าจะคุ้มที่สุดแล้วตั้งแต่ผมร่วมแคมเปญมาเลย <laughs> ในวันนี้
จริง
ยังไงวันนี้ก็ฝากช็อปกันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลง
คุ้มจริง
Sad Movie ของผมไปด้วยนะครับวันนี้ก็ปล่อยไปได้ พักหนึ่งแล้วประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตาม F4 Thailand ด้วยครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับ
โอ้โหยังไงก็อย่าลืมนะครับ ไปติดตามผลงานกันได้ นี่คือไบรท์ วชิรวิชญ์นั่นเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องไบรท์มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวรออยู่นี้สักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณภารดีอีกหนึ่งรอบ ถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ เรียนเชิญเลยครับ ขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจสักครู่หนึ่งนะครับ คุณภารดีสินทวนรงค์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาดบริษัท Lazada จำกัดประเทศไทยนั่นเองนะครับ นะครับที่แอปพลิเคชัน Lazada นะครับ พบกับเพลงใหม่ Sad Movie จากน้องไบรท์และพี่กอล์ฟ Fucking Hero รวมไปถึงวันนี้นะครับจะมีแจกดีลสุดพิเศษ คูปองส่วนลดกว่า 33,333 บาท บอกเลยแคมเปญจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะฮะ สุดยอดมากๆ 33 Big Bonus Brand Sale จาก Lazada 3 มีนาคมวันนี้เท่านั้น ขอบคุณ Lazada ทำให้ผม นะฮะ ขอบคุณ Lazada มากๆนะครับ ที่ทำให้ผมได้กระทะใหม่ แล้วก็ให้น้องไบรท์ได้หม้อทอดไร้น้ำมันกลับบ้านไป <laughs> ขอบคุณมาก ลดจุกๆ 6 ต่อ โอ้โห บอกเลยสุดยอดมากๆ กล้องไหนยกมือเลยนะจ๊ะ โอเค ทางด้านซ้าย ซ้ายเสร็จบอกนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาซ้ายก่อน ซ้ายก่อน ซ้ายเสร็จขอตรงกลาง ตรงกลางเสร็จขอไปทางซ้ายเหมือนเดิม โอ้โห บอกเลยนะฮะ สุดยอดมากจริงๆ กล้องไหนยกมือเลยนะจ๊ะ เอาขอทางซ้ายก่อน ขอทางซ้ายก่อน ยกก่อน ทางซ้ายเสร็จไปตรงกลาง ตรงกลางบอกโอเคแล้ว หันมาทางขวาบ้าง ทางขวาเสร็จขอตรงกลางเหมือนเดิม พี่ๆยกมือเลยนะครับ กล้องไหนยังไม่ได้ยกมือเลยนะ นี่ คุณภารดีซ้อมยิ้มมาทั้งคืนเลยนะครับ ยิ้มสวยมากจะสังเกตได้นะฮะ นี่ โอ้โห น้องไบรท์ยิ้มน่ารักเป็นพิเศษนะครับ หลังจากได้หม้อทอดไร้น้ำมันรส6ต่อมาจาก Lazada กล้องไหนยกมือกล้องนั้นค่ะ เดี๋ยวหลังจากอ๋อกล้องนั้นด้วยนะคะอ๋อกล้องทางซ้ายค่ะทางซ้าย ใช่ไหมทางนั้นนะโอเค คุณภารดีบอกงงแล้วซ้ายหรือขวาดี <laughs> อย่าลืมนะครับ 6 โมงเย็นวันนี้นะฮะ กับไลฟ์สุดพิเศษนะครับจากน้องไบรท์ในแอปพลิเคชัน Lazada นั่นเองนะฮะ แคมเปญสุดพิเศษด้วยขออนุญาตเปลี่ยนป้าย ขอบพระคุณคุณภารดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ หลังจากที่ปิดเวทีนะครับตอนนี้ยังไม่ปิดนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปปิดอีกรอบหนึ่งนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปขออนุญาตเคลียร์เก้าอี้3แถวหน้านะครับผมเพื่อที่จะจัดพื้นที่ให้สัมภาษณ์กันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเวทีก่อนนะครับ อย่าพึ่งนะ <laughs> เสร็จยังถ่ายเสร็จยัง ยังไม่เสร็จบอกได้ยกมือบอกได้ ฝากไลฟ์ไปด้วยนะครับ 6 โมงเย็นวันนี้แอปพลิเคชัน Lazada นะครับ แคมเปญสุดพิเศษ มอบส่วนลดสูงสุดกว่า 33,333 บาท เอามาแล้วน้องไบรท์พร้อมป้ายใหม่ ใครอยากได้ภาพยกมือเรียกเลย เอากล้องไหน เอากล้องไหนอยากถ่ายชู mini heart เอามีคนทำด้วยแม่